เคยไปเชียงใหม่กันไหมครับ เวลาเราไปเที่ยว เราก็มักจะไปคาเฟ่สวยๆ ขึ้นดอยดูหมอก หรือไม่ก็เดินถนนคนเดินใช่ไหมล่ะ แต่เคยลองสังเกตไหม ว่าท่ามกลางความคึกคักของเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆเนี่ย มันมีมุมที่เงียบสงบ เย็นยะเยือกซ่อนอยู่ มุมที่เวลาและประวัติศาสตร์มันยังหายใจรวยรินอยู่จริง ๆ ผมกำลังพูดถึงย่านเมืองเก่า กำแพงเมืองโบราณ หรือคุ้มเจ้าหลวงเก่าๆ ที่บางแห่งก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือบางแห่งก็เป็นที่ราชการไปแล้วน่ะ เวลาเราเดินผ่านกำแพงอิฐมอญสีเข้มๆสูงใหญ่ หรือว่ามองเข้าไปในอาคารไม้สักธงล้านนาที่สง่างามแต่ดูเศร้าๆ เคยรู้สึกอะไรแปลกๆกันบ้างหรือเปล่า ความรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา หรือรู้สึกว่าอากาศรอบตัวมันหนักๆ เย็นๆอย่างบอกไม่ถูก คนเชียงใหม่แต้ๆเขาจะรู้กันดีว่าสถานที่เหล่านี้มันไม่ได้มีแค่ความสวยงามทางสถาปัตยกรรม แต่มันเก็บงำเรื่องราวมากมายเอาไว้ ทั้งเรื่องน่ายินดี แล้วก็เรื่องน่าเศร้า เรื่องที่ถูกลืมไปกับกาลเวลา เรื่องที่คนนอกไม่เคยได้ยิน แต่คนในเขากระซิบเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และหนึ่งในเรื่องที่ผมได้ยินมากับหูจากคนเฒ่าคนแก่แถวนั้น คือเรื่องของคำสาปเลือดแห่งเจ้านายฝ่ายเหนือ แค่ชื่อก็ฟังดูขลังแล้วใช่ไหมล่ะครับ เรื่องนี้มันไม่ได้ถูกจารึกไว้ในพงศาวดารฉบับไหน มันเป็นเหมือนตำนาน เป็นเรื่องเล่ารอบกองไฟ ที่พอเล่าทีไร ลมรอบตัวมันจะนิ่งไปเฉยๆ มันเป็นเรื่องของความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ แต่กลับกลายเป็นต้นตอของโศกนาฏกรรมที่ตามหลอกหลอนคนในสายเลือดหนึ่งไปหลายชั่วอายุคน เรื่องมันเริ่มขึ้นที่คุ้มหลวงแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นี่แหละ คุ้มที่ภายนอกดูยิ่งใหญ่โออาแต่ใครจะรู้ว่าไม้สักทุกแผ่ง เสาทุกต้น อิฐทุกก้อน มันซึมซับเอาความทุกข์ระทมของใครบางคนเอาไว้ ใครบางคนที่เคยมีความรัก แต่กลับถูกพรากไปอย่างไม่มีวันกลับ และความเสียใจนั้นมันรุนแรงมาก มากซะจนมันกลายเป็นคำสาปที่ผูกติดอยู่กับสายเลือดของตัวเอง มันไม่ใช่คำสาปที่ทำให้ตายทันทีนะ แต่มันเป็นคำสาปที่โหดร้ายกว่านั้น มันเป็นคำสาปที่อนุญาตให้คุณพบรัก แต่ไม่อนุญาตให้คุณสมหวัง มันคือคำสาปที่รอคอยช่วงเวลาที่คุณมีความสุขที่สุด แล้วค่อยๆ ดึงทุกอย่างไปจากคุณอย่างเลือดเย็น ฟังดูเหมือนพล็อตหนังใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนในพื้นที่แล้ว เรื่องนี้มันคือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต คือบาดแผลที่มองไม่เห็น ซึ่งยังคงส่งต่อความเจ็บปวดมาจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวผมจะลองประติดประต่อเรื่องราวเท่าที่ได้ยินมาให้ฟัง แล้วคุณลองตัดสินใจเองก็แล้วกัน ว่าเรื่องราวความรัก ความตาย และคำสาปเลือดที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นแค่ตำนานเก่าๆ หรือเป็นความจริงอันน่าเศร้าที่ยังคงวนเวียนอยู่ในลมหายใจของคุ้มหลวงแห่งนั้นกันแน่ ถ้าจะให้เล่าถึงต้นตอของเรื่องนี้จริง ๆ เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลมากเลยนะ สมัยที่เชียงใหม่ยังเป็นนครรัฐอิสระ ปกครองด้วยเจ้าหลวง สมัยที่ยศถาบรรดาศักดิ์มันสำคัญกว่าชีวิตคนคนหนึ่งเสียอีก คนเฒ่าคนแก่ที่ผมเคยไปนั่งคุยด้วย เขาเล่าว่าเรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากเจ้านางองค์หนึ่ง ท่านเป็นธิดาองค์เล็กของเจ้าหลวงในยุคนั้น งดงามทั้งรูปโฉมและกิริยามารยาท เป็นที่หมายปองของเจ้าเมืองต่างๆ มากมาย แต่หัวใจของเจ้านางนะสิ มันไม่ได้อยู่ที่เจ้าชายเมืองไหนเลย แต่มันกลับไปอยู่ที่ชายหนุ่มสามัญชนคนหนึ่ง บางก็ว่าเป็นทหารคนสนิทที่คอยถวายการรับใช้ บางก็ว่าเป็นศิลปินหนุ่มที่ถูกเรียกตัวเข้ามาวาดภาพในคุ้ม แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ที่แน่ ๆ คือ ฐานันดรของเขากับเจ้านาง มันต่างกันราวฟ้ากับดิน ความรักของทั้งสองคนมันเลยเป็นความรักต้องห้าม เป็นความลับที่ต้องซุกซ่อนไว้ภายใต้ร่มเงาของคุ้ม พวกเขาจะแอบมาพบกันในยามวิกาลที่สวนดอกไม้ท้ายคุ้ม หรือริมสระบัวที่แสงจันทร์ส่องถึง ว่ากันว่าความรักของทั้งคู่มันลึกซึ้งและบริสุทธิ์มาก แต่ความลับมันไม่มีในโลกหรอกครับ ในที่สุดเรื่องก็ไปถึงหูเจ้าหลวงจนได้ แน่นอนว่าท่านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ความรักระหว่างเจ้ากับไพร่ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และน่าอับอายที่สุด เจ้านางถูกสั่งกักบริเวณ ส่วนชายหนุ่มคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเขาอีกเลย บางคนก็ว่าถูกสั่งประหารเงียบๆ บางคนก็ว่าถูกเนรเทศไปไกลจนสุดหลาฟ้าเขียว แต่ก่อนที่เรื่องราวจะจบลงแบบนั้น มันมีคืนสุดท้ายที่ทั้งสองคนได้พบกัน ว่ากันว่าเจ้านางแอบหนีออกจากคุ้มไปเจอกับคนรักเป็นครั้งสุดท้าย ที่ป่าท้ายเมือง ซึ่งมีต้นยางนาขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านนับถือเป็นที่สถิตของรุกขเทวดา ใต้แสงจันทร์คืนนั้น ทั้งสองคนไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟาย แต่กลับให้สัตย์สาบานต่อกัน ด้วยความรัก ความแค้น และความสิ้นหวังทั้งหมดที่มี เจ้านางเป็นคนเอ่ยคำสาบานนั้นขึ้นก่อน น้ำเสียงของท่านตอนนั้นคงจะสั่นเครือ แต่ก็แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวอย่างที่สุด ท่านอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่านั้น ว่าหากแม้นชาตินี้ ความรักของท่านทั้งสองต้องจบลงด้วยการพลัดพราก ก็ขอให้ดวงวิญญาณของพวกเขาผูกพันกันไปทุกชาติภพ แต่คำสาบานมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ ส่วนที่น่ากลัวที่สุดมันอยู่ท่อนท้าย ท่านกล่าวต่อไปว่า หากเลือดเนื้อเชื้อไขในสายของข้า ผู้ใดก็ตามที่ทำให้ความรักของเราต้องพรากจาก ขอให้คนในสายเลือดนั้น จงประสบกับความวิบัติในความรักไปทุกผู้ทุกนาม ขอให้พวกเขาได้พบเจอกับคนที่รักสุดหัวใจ แต่ก็ต้องมีอันเป็นไปให้พลัดพรากจากกันชั่วนิรันดร์ให้ได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเหมือนเราสองคนได้รับในวันนี้ จนกว่าสายเลือดนี้จะสิ้นสุดลงไป มันคือคำสาบานที่เอาสายเลือดของตัวเองเป็นเดิมพัน เป็นการกรีดเลือดสาปแช่งโชคชะตาที่เล่นตลกกับความรักของตัวเอง หลังจากคืนนั้น เจ้านางก็ถูกส่งตัวไปอภิเษกกับเจ้าเมืองอื่นตามที่เจ้าหลวงต้องการ ชีวิตของท่านหลังจากนั้นก็จมอยู่กับความทุกข์ระทม และนั่นคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของคำสาปเลือดที่จะตามหลอกหลอนลูกหลานของท่านไปอีกหลายร้อยปี พอคำสาบานถูกเปล่งออกมาแล้ว มันก็เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาที่เริ่มหมุนไปอย่างช้าๆ คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่ามันก็แค่คำพูดของคนที่กำลังเสียใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับทายาทในสายเลือดของเจ้านางองค์นั้น มันกลับน่าขนลุกเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ รุ่นลูกของเจ้านาง ท่านมีธิดาที่งดงามถอดแบบท่านมาไม่มีผิดเพี้ยนเลย พอโตเป็นสาวก็ได้พบรักกับเจ้านายหนุ่มจากต่างเมือง ทั้งสองรักกันมาก เตรียมจะจัดงานแต่งงานกันอย่างยิ่งใหญ่ แต่เรื่องแปลกๆ มันก็เริ่มเกิดช่วงนี้แหละครับ คนในคุ้มเล่ากันว่ามักจะได้กลิ่นดอกลั่นทมโชยมาตอนกลางคืน ทั้งที่ในคุ้มไม่ได้ปลูกดอกไม้ชนิดนี้เลย แล้วก่อนวันแต่งงานแค่วันเดียว เจ้าบ่าวหนุ่มเกิดล้มป่วยกระทันหันด้วยโรคประหลาด หมอหลวงเก่งๆที่ไหนก็รักษาไม่หาย สุดท้ายก็สิ้นใจไปในคืนนั้นเอง งานมงคลเลยกลายเป็นงานอวามงคลไปในพริบตา ธิดาของเจ้านางก็ครองตัวเป็นโสดไปตลอดชีวิต นี่แค่เริ่มต้นนะครับ เรื่องมันยังไม่จบ พอมาถึงรุ่นหลานเป็นเจ้าชายหนุ่มรูปงาม เก่งทั้งการรบและการปกครอง ท่านได้พบรักกับหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าถูกกีดกันจากคนรอบข้าง แต่เจ้าชายก็ไม่สน พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ครองรักกับเธอ แต่สุดท้ายโศกนาฏกรรมก็มาเยือนอีกครั้ง หญิงสาวคนรักของท่านจมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำปิงอย่างปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นอุบัติเหตุหรือมีใครจงใจ แต่ที่แน่ ๆ คือหัวใจของเจ้าชายแตกสลาย และท่านก็ไม่เคยรักใครได้อีกเลย มันเริ่มเห็นรูปแบบที่น่ากลัวหรือยังครับ คำสาปมันไม่ได้ขัดขวางไม่ให้พวกเขามีความรักนะ ตรงกันข้าม มันปล่อยให้พวกเขารัก รักจนหมดหัวใจ แล้วมันก็จะพรากคนรักของพวกเขาด้วยวิธีที่คาดไม่ถึงที่สุด ในช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขที่สุด มันเหมือนกับการทรมานอย่างช้าๆ ให้เจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเก่าๆในคุ้มยังจำได้ดี เป็นเรื่องของเจ้านางในยุคหลังๆหน่อย ท่านรักกับครูสอนดนตรี ทั้งสองแอบคบหากันเงียบๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ครูหนุ่มกำลังขี่จักรยานกลับบ้าน ก็ถูกรถม้าที่ไหนไม่รู้ พุ่งเข้ามาชนแล้วหนีไป เสียชีวิตคาที่ เรื่องเล่าพวกนี้มันมีอีกเยอะมากครับ แต่ละเรื่องก็เศร้าไม่แพ้กันเลย มันเป็นเหมือนเงาที่มองไม่เห็นที่เกาะกินสายเลือดนี้มาตลอด
บางคนในตระกูลที่รู้เรื่องนี้ พอเริ่มมีความรักก็จะพยายามหนี พยายามตัดใจ เพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นต้นเหตุให้คนรักต้องมาตาย กลายเป็นความกลัวที่ฝังรากลึก จนบางคนเลือกที่จะไม่มีครอบครัว ไม่มีทายาทเพื่อหวังว่าจะให้คำสาปมันจบลงที่รุ่นของตัวเอง เวลาเรามองเข้าไปในคุ้มหลวงเก่าๆแห่งนั้น เราอาจจะเห็นแค่ความสวยงามของสถาปัตยกรรม แต่ถ้าลองหลับตาลง เราอาจจะได้ยินเสียงสะอื้นของเจ้านางที่ต้องสูญเสียคนรักไป หรือเสียงหัวใจที่แตกสลายของลูกหลานท่าน ที่ต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อแบกรับคำสาปที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อ มันน่าเศร้าและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยว่าไหมครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วปัจจุบันล่ะ สายเลือดของเจ้านางองค์นั้นเป็นยังไงคำสาปมันยังอยู่ไหม จากที่ผมไปสืบเสาะถามมานะ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ทายาทรุ่นหลังๆ ก็เริ่มกระจัดกระจายกันออกไป บางคนก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เพื่อหนีจากชะตากรรม บางคนก็ย้ายไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ว่ากันว่าสายเลือดโดยตรงของท่าน แทบจะไม่เหลือแล้ว หรือถ้าเหลืออยู่ พวกเขาก็อาจจะเลือกใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ไม่มีความรัก เพื่อตัดวงจรโศกนาฏกรรมนี้ให้มันจบสิ้นไป ส่วนคุ้มหลวงที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตอนนี้ก็อาจจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว เปิดให้คนนอกอย่างเราๆ ได้เข้าไปเดินชมความงาม แต่ผมเชื่อนะว่า ถ้าเราลองเดินช้าๆ สูดลมหายใจลึกๆในนั้น เราอาจจะยังสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยังตกค้างอยู่ ความเศร้า ความอาลัยอาวรณ์และความรักที่ไม่เคยได้สมหวัง เรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามา สุดท้ายมันก็พาเรากลับมาที่คำถามเดิมๆที่ไม่มีใครตอบได้ มันคือคำสาปจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่น่าเศร้า เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆจนคนเอาไปผูกโยงกับตำนานเก่าแก่ แล้วพลังของคำพูดล่ะคำพูดที่ถูกเปล่งออกมาจากหัวใจที่แตกสลาย จากความรักและความแค้นที่อัดแน่นจนแทบระเบิด มันจะมีพลังอำนาจพอที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคนอื่นได้จริง ๆ เหรอ มันเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ประวัติศาสตร์ และตำนานทั่วโลกก็เต็มไปด้วยเรื่องราวทำนองนี้ เรื่องของคำสาบานศักดิ์สิทธิ์คำสาปแช่งที่ส่งพลัง หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่เครื่องเตือนใจ เตือนใจให้เรารู้ว่า ความรักมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีพลังมหาศาล ถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็สร้างสรรค์ทุกอย่างได้ แต่ถ้าความรักนั้นมันถูกทำลายลงอย่างไม่เป็นธรรม พลังของมันก็สามารถทำลายล้างทุกอย่างได้เหมือนกัน ไม่เว้นแม้แต่สายเลือดของตัวเอง เรื่องนี้มันคงไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนหรอกครับ มันทิ้งไว้แค่ความรู้สึกหน่วงๆในใจ และคำถามให้เรากลับไปคิดต่อ ว่าถ้าเป็นเราเราจะเชื่อเรื่องนี้ไหม
แล้วครั้งต่อไปที่คุณได้มีโอกาสไปเยือนเมืองเก่าๆ สถานที่โบราณ ลองหยุดฟังเสียงกระซิบของกาลเวลาดูบ้าง ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้ยินเรื่องราวที่น่าทึ่งและน่าเศร้า ยิ่งกว่าที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ได้ แล้วคุณล่ะครับ คุณเชื่อเรื่องพลังของคำสาปไหม